สวัสดีค่ะ พบกับน้อยนาโนนะคะ ตอนนี้น้อยอยู่กับคุณพี่อะไรคะ
อีท
คุณอีทนะคะ คุณอีทอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะเนี่ย หมู่
53/1 หมู่ 4 ตำบลยางขาวอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ค่ะ พี่อีทเป็นคนที่ใช้อะมิโนนาโนกับผงซุปเปอร์นาโนนะคะ อันนี้พี่อีทฉีดไปกี่ครั้งคะเนี่ย
นี่ฉีดไป3 ครั้ง 4 ครั้งแล้วเนี่ย
ครั้งฉีดไปแล้ว4 ครั้ง
4 ครั้งแล้ว
ฉีดไปแล้ว4 ครั้งพี่อีทใส่ข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ไอ้ครั้งเนี้ยใส่85
85
ใช่
พื้นนี้กี่ไร่คะพี่
พื้นเนี้ยแปลงเนี้ยมัน21 ไร่
21 ไร่ พี่อีทใส่ปุ๋ยไปกี่ลูกคะ
ประมาณ15 ลูกผมลองประหยัด
ประมาณ ลองประหยัด
แล้วมาเปรียบเทียบ
ว่าประหยัดกับไม่ประหยัดมันจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแต่มันก็ใช้ได้อยู่นะพี่
มันก็ใช้ได้แต่
พอใจไหม
มันก็พอใจเกี่ยวแล้วเราก็ ตัดตอเลย เดี๋ยว
ตัดตอ
มันแตกขึ้นตามตอเงี้ย
<laughs> ก็คือประมาณว่าเราหว่านหรือเราดำนาไปรอบนึง เราเก็บผลผลิตได้ถึง2 ครั้ง
ใช่ แต่
แล้วพี่ได้เท่าไหร่
ก็40 กว่าไร่ก็มันก็ได้ เกือบ300,000กัน
40 กว่าไร่เกือบได้เกือบ300,000
ใช่
ได้ไปเท่าไหร่พี่
ประมาณ26 เกียน
โอ้โห สุดยอดพอเนี่ย พี่ใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่
ใส่ปุ๋ยทั้งหมดไป20 ลูก
กี่ไร่พี่
42 ไร่
42 ไร่ใส่ปุ๋ยไป20 ลูก
ใช่
ได้ผลผลิต
26 เกียน
<laughs> สุดยอด
มันก็ได้ดีเหมือนกันแหละ
ได้บวกต้นทุนกำไรไหมว่าเท่าไหร่
ก็เราลงทุนไปไม่เกิน 30,000 รวมค่ารถเกี่ยวด้วย
ลงทุนไปไม่เกิน 30,000 ได้ค่ะได้300,000
ได้เกือบ300,000 200,000 กว่า
ได้เกือบ 300,000 <laughs> กำไรเห็นเลยนะคะทุกคน
มันราคาดีด้วยไงได้ 10,000 กว่า
ค่ะโห สุดยอด
ใช่เพราะว่ารุ่นเนี้ย ทดลอง
ประหยัดปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยน้อย หว่าน2 ครั้งนั่นเอง ลองหว่านเผาๆดูแล้วก็ดูผลผลิตมัน แล้วก็ใช้ตัวนี้
แต่เม็ดมันก็ไม่ขี้เหร่เลยเนาะ
กระตุ้น
เม็ดมันใช้ได้นะ
มันก็ พอใช้ได้
โอ้โหพอใช้ได้ <laughs> แน่นมากเลยนะคะทุกคน
ใช่ แต่ใจจริงอะอยากให้มัน คล้ายๆใบมันฉันกว่านี้ อันนี้มันรู้สึกใบมันจะออกไปนิด
คือการทำเกษตรนะคะ ทุกคนเราจะบอกว่ามันเรียนรู้ไม่จบเนาะพี่อินเนาะ
ใช่
ไม่จบ
แล้ว1,085 แล้วก็เพิ่งเริ่มมาทำสมัยรุ่นก่อนส่วนมากทำ57 31 แล้วก็มาลอง95แล้วรุ่นนี้ลองสายเนี่ย85
ค่ะ 57 57 31 95 คือเราเป็นมือใหม่
ใช่มือใหม่
สำหรับข้าวพัน85เลยว่างั้นเถอะ
ใช่ลองดู
แต่ก็
แต่คราวที่แล้วเขาทำกัน85หน้าหนาวแล้วเขาได้เนื้อกันนะ แต่รุ่นนี้ก็จะลองเปรียบเทียบดู
สวยนะคะ
แต่หลวงก็พอใช้ได้ แต่
เดี๋ยวเราไปดูอีก พี่อีทำนาทั้งหมดนี้กี่ไร่คะพี่
82 ไร่
82 ไร่ เสร็จจากแปลงนี้ เดี๋ยวเราไปดูแปลงข้าวเหลือง
ไปดูแปลงเหลืองพรุ่งนี้จะเกี่ยว
นะคะ <laughs> พรุ่งนี้จะเกี่ยวน้อยต้องรีบชิ่งไปดูนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวน้อยจะ พาไปดูรวงข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู อะไรนะ21 ไร่ 21 ไร่ใส่ปุ๋ยไป15 ลูกนะคะ85นะคะทุกนี้ สวยนะคะ เจ้าของยังไม่ค่อยพอใจนะคะ ถือว่าพอได้ แต่ว่าไม่ประทับใจเท่าไหร่ใช่ไหมพี่ <laughs> สวย